เปิดประเทศแล้วเราก็บินกันได้
เช็คอินกันดีกว่า ก็คือเกือบไม่ได้มาแล้วเพราะว่า
พาสปอร์ตกำลังจะหมดใช่ไหม
ใช่ เราสงสัยว่าคืนนี้จะนอนยังไง
1 2 3 4
ตอบดีบอกต่อ
Daily
Dean's
Plus. Yeah.
มาแล้ว Demi ใส่นี้ก่อน เก่งมากแล้วเดี๋ยว Demi ต้องใส่หมวกด้วยช่วยเดี๋ยว Demi จะไปเจอ daddy กับพี่ดีที่นู่นไปเช็คอินกันดีกว่า พี่แมทรู้ไหมว่าเดย์ต้องทำอะไรบ้าง คือ
ก็ปกติอยู่แล้วเดินทางกัน 10-20 คนมันก็เป็นประมาณนี้แหละ
กระเป๋าอีกประมาณ 10 กว่าใบ แล้วเราจะต้องมาดีลกับ QR code ที่แบบการบินเข้ามาสมุยจะต้องแบบโอ้ยโควิดอะไรนู่นนี่นั่นยังไง
เวลาเข้าอันเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องแคปหน้าจอไว้พอเช็คอินที่สมุยอะเขาก็จะขอดูตัวนี้ ว่าเราไปพักที่ไหนอะไรยังไงมันจะมีข้อมูลนะคะ
แล้วไม่ใช่อะไร พาสปอร์ตของจันก็คือเกือบไม่ได้มาแล้ว เพราะว่า
พาสปอร์ตหมดอายุ
แล้วเอกสารไม่ครบ
ตีเลย daddy ตีพี่จันเลยพี่จันไม่ยอมต่อพาสปอร์ต
ไหนดูตัวนี้ดิ ไหน
ยักษ์เหรอคะ จะดูยักษ์ใช่ไหม ยักษ์เขาหลับอยู่เห็นไหม Demi ยักษ์เขาปิดตาหลับอยู่เห็นไหมถ้า Demi งองแงแล้วเขาจะตื่นมาฟีไฟโฟฟัมจับ Demi ไปกินเลย แต่ Demi ไม่เสียงดังใช่ไหม Demi ไม่ดื้อเนาะยักษ์เขาก็จะอยู่เฉยๆไม่เอา Demi ไปกิน
เดี๋ยวไม่ต้องเดิน Demi จะเดิน Demi นี่ใคร เดี๋ยวลงไป we're not leaving here อันนี้มัน international เล่นบันไดเลื่อน Go Say hi bye bye
เหมือนไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มาเลย bye ไปทำอะไรกัน พี่เลี้ยงพา Demi เดินเล่นค่ะ
Is Night and Chai with them?
Yes.
They're waiting for the food to be cooked, are they?
Yeah.
Oh, how stupid.
Hey, they're here. They're here.
Are they here now?
Yeah. It's Jan.
Yeah, okay.
Demi นะ Not yet, not yet.
เก่งมาก Demi
เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนออกเดินทาง ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารปิดและเก็บโทรศัพท์มือถือ
ไม่รู้เลยว่า plan คืออะไรบ้าง
อ้าวมันเขียนว่าพรุ่งนี้ตก100%ฝนตกทั้งสัปดาห์เลย
Hello. Welcome to Santara Reserve. Hello. How are you? Welcome.
Thank you. Hello. ไหนไปดูซิ daddy อยู่ไหน โอ้ยคิดถึงจังเลยอะ daddy ไปหา daddy
Hello, Demi. เอ้ย ยืนมาดังข้างในดีกว่า Hello. Hello, Demi.
ไปดูกัน
<laughs> Give her a big kiss. She wants a big kiss. Lots of kisses. Kiss daddy, kiss daddy, kiss daddy. Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me. Oh.
ตื่นเต้นนี่ก็ครอบครัวที่มากันหลายคนมากค่ะ เยอะมากค่ะ เป็นเหมือนขบวนแบบว่ารถมาเลยเมื่อกี้
Hello.
Hi.
How was Phuket? Hey, Dylan.
We've been surfing.
You have fun? You do surfing?
ค่ะ เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นทีมที่เราจะทำงานด้วยกันพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายคู่กับพี่แมทสำหรับ Magazine Around นะคะ AROUND Magazine นะคะ ก็นี่เลยคือโรงแรมที่ยังไม่ได้เปิดให้แบบคนทั่วไปมาพักอันนี้ก็เหมือนมาเป็นแค่กองถ่าย photoshoot เนี่ยแหละค่ะ
Even I'm showing her the way.
The waves are so big.
ว้าว
Wow!
Okay, go look.
Let me go. Fly. Yeah.
ต้องถอดรองเท้าให้น้องด้วย Dylan ถอดรองเท้าให้น้องด้วย
So one day you come back. Every time it changes, so you can play.
Oh wow.
That's out the bed. That's out the bed.
So once a
Yeah, once a day.
Jump, jump, jump. Bang.
And then you have an outdoor shower.
They're happy.
And then you have an outdoor
Outdoor.
That's where we shower tonight.
Ah.
Yeah.
We're gonna shower outdoors. Oh yeah, here.
Darn.
Because
Demi อยู่ไหน
Dylan, Demi อยู่ไหน
Demi อยู่ไหน
Thank you so much.
You want to see your kids' corner over here?
Yeah.
มาดูนี่เร็ววันนี้ของนี่เล่นกับ Demi มาดูนี่
Yeah.
Demi มา Demi มามากับพี่ดี This is just for you guys.
Yeah.
This is where you can hang out and play. Yeah.
Demi กินอันนี้ได้ เดเล่นกินอันนี้ได้
กำลังสงสัยว่าคืนนี้จะนอนยังไง
นอนเนี่ย
อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ใครนอนทับ ใครนอนทับพ่อ
เตียงมันเล็กมันต้องนอนซ้อน
อ๋อ แล้วใครนอนทับพ่อ
ก็เดี๋ยวผู้ใหญ่นอนทับกันแหละ เพราะว่าเด็กๆตัวเล็กเดี๋ยวมันแบบว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออก
วันนี้ก็มาถึงแล้วก็ชิลแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องถ่ายแบบกัน เดี๋ยวเราจะเจอพี่พลอยเชิญมานของเราที่ไม่ได้เจอตั้งแต่งานแต่งดักกี้เดือนมีนา เป็นเวลาที่หลายเดือนมากนะ6 เดือนไหม6 เดือนเนาะ
Wow.
ว้าว Look at this.
This.
Wow.
What do you want to eat first?
Yeah, I know. This is yummy.
อ๋อกินไปแล้ว บอกดังมากิน อ๋อ I know อันนี้อร่อยอ้าวกินไปแล้วเรียบร้อย
นี่อะไรเอ่ย
เอาใหม่เอาใหม่คุณทิมมี่ทำตก
น้ำสับปะรด น้ำส้ม
ตกพื้น
น้ำสับปะรดแมทชอบกิน เพราะว่าเดียชอบหวานหวานเดียชอบหวานหวาน
ชอบน้ำสับปะรดหวานๆใช่ไหม แต่ละคนในบ้านเนี่ย และมาถึงที่นี่ก็ต้องเป็นหัวหน้าทัวร์ไกด์อีก ทุกคนจะกินอะไรดีคะ จะกินเนื้อหรือปลา
ปลาค่ะ
ปลาจานกินเนื้อแล้วกันนะ
อร่อยมาก มากมากมาก
Clean air.
Clean air, fresh air.
No sun, no sunburn.
But no rain.
No rain.
It's okay.
No.
อะไรแล้วมาผลักแบบนี้ลงได้ไงล่ะผลักแบบนี้ลงได้ไงล่ะ ผลักแบบนี้ลงได้ What are you doing? เขาจะไปไหนกัน
Look, sexy lady. Sexy lady.
Where's your yogurt? No one
This is it. Easy energy. Give you that workout power.
Nice, very nice.
ว้าวดีมาก
อะไรคะ
ระวังเตะ
และมาถึงสมุยก็
เราอะมาไฟแรกเลยนะเราอะมาไฟแรก
แต่พี่พลอยได้ข่าวมาถึงแต่เช้า ซึ่งไปที่พังงานไปทำอะไร
ไปเซเว่นที่พังงานมา
ไปหาซื้อไส้กรอก
ไส้กรอกอะไรเหรอ
ไส้กรอกชีส
ว้าเนี่ย ว่ายในน้ำ
กี่ชาติเนี่ยกว่าจะได้เจอกันเนี่ย Oh my god 6 เดือนได้แล้ว
โอ้คิดถึงกับงานแต่งอ่ะ
โอ้นานไป
นานไป
Holy shit นานไปนานเวอร์นานเกิน เดี๋ยวไปกินดินเนอร์ทุ่มครึ่ง
นัดทุ่มครึ่งเวลากระเทยค่ะ นัดทุ่มครึ่งมา3 ทุ่มครึ่งค่ะ แม่ขอเป็นน้ำพิซซ่า แม่เป็น ซ่าซ่าเพราะแม่หมดความซ่าไปแล้ว
หมดไป 20 ปีแล้ว มีแต่ความแสบ
และ mother in law นะคะคือแม่ แม่มีคอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นสัตว์ 3 ชนิดนะคะ เสือดาว ม้าลายและปลาดาว
ยอด
Freedom.
Freedom.
ดอมดอม
การทำ sexy eye
โอ้โห
เลอะเลอะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เตียงมันเล็กมันต้องนอนซ้อน
ไปแต่งหน้ากับม่ามีใช่ไหมคะ มีไหมกินนี้ไหมกินซองไหมก็ซอง ย่ามีเอาไหมคะ
สรุปยังไง
พี่แมทยังไม่ตื่น เดี๋ยวจะตามมาแม่มาแต่งหน้าก่อน ลูกสาวก็เกาะติดตัวแม่มาตั้งแต่เช้า นี่คืออาหารเช้าค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากัน ถ่ายรูปวันนี้ เมื่อคืนตื่นมาร้องไห้สี่รอบ วันนี้พี่เจมส์เขาเปลี่ยนยูนิฟอร์มนะคะ เป็นจากสีดำกลายเป็นสีขาวนะคะ เขาจะไปปฏิบัติธรรม เฮ้ยเหมือนแดดจะมา นี่เหมือนสว่างขึ้น ความคุณสามีนะคะ ตอนนี้9:04ไม่รับสายและยังไม่มา และแดดก็อาจจะไปได้อีกรอบนี่มันหายไปอีกแล้ว ดูไม่รับสาย
เดี๋ยวดูนะพอมาปุ๊บนะมันจะต้องมาเพราะความสดใส
ใช่ฮัลโหล เป็นยังไง
เดี๋ยวเราดูกระจกกันดีกว่า
ชัวร์คอยดู พร้อมแล้วรอสามีค่ะ เป็นเวลา 10 โมงค่ะ อยู่ไหนคะ But you're late. Can you come up now? Like we're ready. 10 โมงนางยังไม่ถึง เรานัดนางไว้9 โมง
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วกระดิ่งมาให้พี่แม็กด้วยทุกคน
Good morning ครับ
Morning ค่ะ
เดี๋ยว
อะไรคะ
อะไรที่มีคำว่า dick ผมไม่กิน
อะไรที่มีคำว่า dick ผมไม่กิน อ๋อ Eggs Benedict ไม่กิน
ใช่ dick ไม่กิน
มีเป็นนะพูดที่
เดี๋ยวหนูเอาเดียลงไปถ่าย
มีอันนี้ด้วยไหม
ช้าลูก
หลับรอ คอนเซ็ปต์คือหลับรอ ตอนนี้รอพี่แมทคนเดียวนะคะ
เสร็จแล้ว
Demi มาว่ายน้ำกัน Demi เข้ามา
ในแบบเก่าในแบบเก่าเพราะว่า
ไม่เก่า
ไม่เก่านะ
ดีครับ
โอเคเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ครับ น้องไปด้วย No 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 no.
หน้าหล่อได้เลยนะคะ ขอมองกล้องนะคะ จบแล้วค่ะ
มาทริปนี้เราก็ได้มีโอกาสมาทำงานกับ AROUND Magazine ด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทาง AROUND Magazine แล้วก็ Centara Reserve นะคะที่สมุยซึ่ง
โรงแรมใหม่มาก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เริ่มมาแล้วภาพเริ่มออกไปแล้วอ่ะโอ้โห เต็มแน่ เพราะว่าสวยเหลือเกิน ติดหาดเฉวงแบบโอ้โห ใหญ่เริ่มอาหารอร่อยมาก
และมีบาร์นะคะ gin bar
gin bar โดยเฉพาะเลย
ใครที่ชอบนี่มีตั้งแต่รสวาซาบิรสสตรอเบอรี่รสใบม่อน
เขาทำของเขาเองหมดเลย
ดีมากทุกอย่างเลย
เหมาะกับทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ Family
You can eat and fry me. Fry me and then eat me. Bye bye.
เราจะเอาดันอันนี้ลงไปถึงมันลงที่กลมๆ
Uh-oh. Oh, yummy.
อันนี้คือเมนูของเราในวันนี้ แต่ทุกคนหิวเกินเลยกินไปก่อนแล้ว เดี๋ยวมีดูนี่นะ ดูนี่นะ
แก้วอ่ะ
กระเป๋าอะ
โอ้โหแต่ว่าอร่อยจริงครับคุณแม่กินไม่หยุด
You know what would be amazing? You know what would be more if you put it like that and it said Four Seasons or something like that.
That's weird. Did you try the bubble yet?
หวานหวาน
เชียร์อะไรก็ไม่รู้ เชียร์ไว้ก่อน
เชียร์ไว้ก่อน
เอาแล้วระดับยังไงอะ
ก็วันนี้มาเดินสำรวจ
ปาดมาแล้วแตกเลย
And then Ron tried to like and he couldn't.
เดี๋ยวเก็บท้องไว้กินจินนะคะ ดื่มจิน เล่นใหญ่มาก
ตอบดีบอกต่อ
ก็เป็นการรวมตัวครอบครัวใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ไปมานานมาก เพราะว่าล็อกดาวน์ของโควิดนะคะ ก็เป็นทริปแรกเลย
ส่วนมากก็เที่ยวใกล้ๆ ขับรถไปได้ แต่ว่าเปิดประเทศแล้วเราก็บินกันได้ก็ด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยอะเนาะเพราะว่า เห็นใจครับกับคนที่อยู่ในภาคใต้ทั้งภูเก็ตแล้วก็สมุยเพราะฉะนั้นเราก็ขยันมาเที่ยวให้พวกเขาบ่อยๆเนาะ
มาจากไหนคะแม่ ไม่ได้
โจทย์วันนี้คือพี่ลิเดียต้องทานให้หมดโต๊ะนะครับ
โอ้ตายแล้ว ใส่ชุดนั้นไม่ได้
โอ้เบาก็ไม่ได้ว่าจะยอม
ไม่ได้มองไม่ได้มองก็ดูไปงั้นแหละ
Miss Grand Brazil
ดูไปงั้นแหละ ไม่อยากดู
นี่นะคะ คือสิ่งที่ทำให้เราเสียวที่สุด
กรรมการดีว่าสาวเสียง R&B พี่ลิเดียสลันรัตน์